สวัสดีครับ นายแพทย์ชวพล กิจหิรัญกุล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ ประจำแผนก cardiometabolic โรงพยาบาล BNH ครับ ปัญหาโรคอ้วนเนี่ยหลายๆคนคงทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายๆรูปแบบ แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่าโรคอ้วนเองเป็นได้ทั้งต้นเหตุ แล้วก็เป็นได้ทั้งผลทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเรื้อรังในหลายๆรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำตาลผิดปกติ ความเสี่ยงเรื่องของโรคเบาหวานนะครับเรื่องของการอักเสบก่อให้เกิดเรื่องความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ เรื่องความดันโลหิตสูง หรือภาวะไขมันผิดปกติครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของฮอร์โมนร่างกายนะครับในหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเสี่ยงการมีบุตรยาก หรือไปส่งผลต่อฮอร์โมนร่างกายทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ อีกกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นปัญหาโดยตรงเลยของน้ำหนักที่เกินเนี่ยก็คือการโหลดอวัยวะต่างๆนะครับอย่างเช่นมันไปโหลดที่บริเวณหัวเข่าบริเวณข้อเท้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงเรื่องของข้อต่อต่างๆเนี่ยอักเสบแล้วก็เสื่อมในระยะยาวได้ อาจจะไปส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ ปัญหาเรื่องของภาวะนอนกรนเนี่ยเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยมากกับคนที่มีปัญหาน้ำหนักเกินครับ เพราะว่าบริเวณรอบคอเนี่ยเวลามีเรื่องของพวกไขมันที่มากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไปทำให้ไปตีบตันบริเวณทางเดินหายใจ แล้วก็นอนหลับไม่ดีตอนกลางคืนได้ หรืออาจจะไปส่งผลในทางเดินอาหารครับมันกดจุดไหนมันก็เป็นปัญหาตรงนั้นนะครับถ้ากดตรงกระเพาะเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดภาวะอาหารไม่ย่อยนะครับหรือภาวะที่เขาเรียกว่าเป็น acid reflux ภาวะกรดไหลย้อนได้นะครับเรื่องของปัสสาวะที่ผิดปกติก็เกิดได้ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยภาวะที่อาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวได้ก็คือเรื่องของสุขภาพจิตครับอาจจะส่งผลเสียต่อความมั่นใจ ส่งผลเสียต่อเรื่องของภาวะความเครียดแล้วก็การนอนนะครับหรืออาจจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของภาวะวิตกกังวลต่างๆตามมาด้วยก็ได้ นี่ไม่นับรวมถึงความเสี่ยงระยะยาวครับเขาพบว่าถ้ามีภาวะโรคอ้วนในระยะยาวเนี่ยอาจจะส่งผลเสียเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งหลายๆชนิดได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาภัยแฝงที่เป็นตัวที่เราจะต้องดูแลจัดการให้ทันท่วงทีครับก่อนที่จะเกิดผลข้างเคียงต่างๆเหล่านี้ตามมาได้ ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนเป็นปัญหาที่เราเจอได้มากขึ้นในปัจจุบันครับแล้วก็ปัญหานี้เนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ หากใครก็ตามเริ่มพบว่ามีปัญหาสุขภาพด้านนี้แล้วเนี่ยควรจะเริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆครับตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคอื่นๆตามมาได้ในอนาคต และหากมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจในการดูแลรักษาควบคุมน้ำหนัก ติดต่อมาได้ผ่านทุกช่องทางของโรงพยาบาล BNH ครับ